โอ้โห ไม่ได้เล่นนานขนาดนี้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้อัปเดตอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิเอาละครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กับรายการ Suvit TV กันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Cloud Meadow นะครับ กันอีกครั้งหนึ่งเลยเนาะ วันนี้นะครับมันอัปเดตใหม่ก็คือ Darkwood ใช่ไหม ก็ ผมก็ได้มีการมาเล่นแล้วนะครับ ก็คือเล่นส่วนหนึ่งแล้ว และตอนนี้นะครับผมก็ได้มีการ มาทำ quest เนาะซึ่งผมติดอยู่กับ quest F ชั้น 8 อันนี้นานหนักมากนะ ซึ่งแล้วก็มานั่งทำ side quest ตัวนี้ฮะ นั่นคือตรงนี้นะครับ ก็คือกุญแจ ซึ่งถามว่ากุญแจมันหาจากไหนหรอ ซึ่งเราต้องมาตรงนี้ฮะ น่าจะเป็นเพราะอัปเดตนี้คือเขาน่าจะเพิ่ม story ใหม่มาแล้ว ผมก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะฮะ ก็โทษทีที่ไม่ได้ลงคลิปเกมนี้นานนะครับ เพราะว่าผมรอมันอัปเดต นะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ อ่ะ มันจะอยู่ห้องนี้เนาะ มันจะให้เราไปคุยนะครับ เพราะตอนนี้มันกลางคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นเสียเวลาอัปเดตใหม่มีอะไรบ้าง ผมก็ไม่ชัวร์ว่าอันนี้นะครับ ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์ได้ โอเค ผมมาดูดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรใหม่ ซึ่งผมยังไม่รู้นะครับว่า แต่ละตัวมีตัวอะไรใหม่บ้าง ซึ่งเซตที่ผมใช้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เซตทีมนี้ มาตรงนี้ฮะ เรามาใช้กุญแจ EV แล้วก็โอเค ใช้กุญแจเรียบร้อยปั๊บ โอเค ผมระหว่างนี้ผมจะทำ side quest ไปด้วยนะครับ แต่เดิมตรงนี้คือมันจะไม่ให้เปิดให้เรานะครับ ใช่จริงๆด้วยมันไม่เปิดให้เรา โอเค หลังจากนี้ก็เจอหำตุงอะ yeah floor man there โอเค นั้นประตูเราก็เปิดฮะ คือแต่เดิมมันไม่มีนะ เหมือนกับว่าเขา อันนั้นไว้ฮะ ก็คือ ค้างสต็อกไว้ โอเค ผมจะใช้ท่าเลยครับ อันนี้ โอเค แล้วก็ ไป โอเค โอเค ดูซิเราได้ของอะไรบ้าง อู้ผัดผมพยาบาล โอเค ผมเริ่มที่จะจับใจความ quest เกมนี้ได้บ้างส่วนหนึ่งแล้ว เรา quest เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือพวก side quest เนี่ย เดี๋ยวผมจะ แบ่งคลิปเป็น quest ย่อยแล้วกันเนาะ ว่า location อะไรพวกเนี้ย คือ นั่นแหละ <laughs> Defense 3 plans อะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่าผมมาเล่นอันนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นนานเนาะ quest เนื้อเรื่องหลักนะเนี่ย เราต้องมาตรงนี้ อันนี้เราต้องมาคุย ซึ่งตรงนี้เป็นประตูนะฮะ โอเค ใช้กุญแจอีกแล้ว อันนี้คือ เดี๋ยวมาดูซิ อันนี้ drive something x หาตรงที่มันเป็นกากบาทโอเคได้ฮะ อันนี้ผมต้องใช้ skill อะ เรียบร้อยใช้ J skill นิดเดียวรู้เรื่อง บิ๊กเบิร์มนะครับ อันนี้มันต้องใช้กุญแจอีกป่ะเนี่ย ต้องใช้กุญแจใช่ไหม ใช่ฮะใช้กุญแจ แต่มันบอกว่าหากล่องนะ มันบอกว่าให้ผมหากล่อง ให้กุญแจ เรียบร้อย โอ้ ทำลายจริงอะ อันนี้คือถ้าผมทำลายนี่คือเปิดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอเค เดี๋ยวผมมาตอนเช้าเดี๋ยวตัดไปตอนช่วงเช้าเลยแล้วกันเนาะ มาถึงแล้ว เธอจะเป็นเธออายนะ จะเป็นของเขาอาเพชรเจ้า มันต้องมีกล่องสิวะอันนี้ต้องมีกุญแจใช่ไหมเนี่ย ผมต้องมีกุญแจในการเปิดฮะ เพราะมันเป็นป่าโซนมืดตรงนี้เป็นป่าโซนมืดเลยสินะ โอเคเก็ตละอันนี้คือ หลุมศพฮะ เฮ้ยมันบอกว่ามีกากบาทแต่ไม่ใช่ตรงนี้หรอ ตรงนี้แน่ๆข้างล่าง ขอเป็นกุญแจ เฮ้ยมีทางไปต่อเหรอเนี่ยทางแล้ว อันนี้ทางอะไรอ่ะ ไปไม่ได้ฮะ โอเค โอ้ มอนแมว จัดการลูกกระจอกก่อน โอเค โอ้โหแรงอยู่นะ ลดเกาะแล้วก็ ลดการฮิว โอ้โหอะไรนะ ตีก่อนเลย ชิวๆชิวๆฮะ นอนแน่นิ่ง ได้ไข่ด้วยโอเคแจ่มเลยไป ได้กล้อง แค่เนี้ย มีแค่นี้ใช่ไหม แต่บอกว่ามีแค่เนี้ย อันนี้กระจกเฮ้ยมีของตู้กระจก เฮ้ย Darkwood จริงด้วยโอเค Darkwood จริงด้วยฮะน่าจะเป็นตรงนี้แหละอัปเดต Darkwood story โอเค โอ้มอนดูน่าสนใจใช้พระทาตายไหม โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันชาร์จเหรอ โอ้ตีไม่เข้าโอ้ โอ้ ผมเกาะเลยครับ โอ้โอ้โอ้เป็นอันนี้ดีกว่า โอเคระหว่างที่มันเข้าเฟสนี้เราตีอะไรมันไม่ได้นั้นเราต้อง อันนั้นแล้วกันเนาะ ลดเกาะมันเรื่อยๆฮะ ไม่มันชาร์จนานแปลกๆว่ะ ชาร์จนานโอ้ อ๋อมันจะ summon โอเคแต่ไม่น่ารอดละ เจ๊งแจ๋ว กล่อง ใหม่ดูซิมีของอะไรบ้าง ตรงนี้ไม่มีอะไร อันนี้หินสโต อะไร โอ้ nice เราต้องเปิด โอเค โอ้หนักหนักอยู่นะ เออโอ้โอ้โอ้ โอ้มันชาร์จละ จัดการตัวปัญหาก่อนนะ โอเค ไปเรียกใช่ไหมอ๋อโอเค โอ้ อืม อืม อืมโอ้พี่แกจะแตก กินก่อน จัดการ มันได้เลือดเลยเหรอ โอเคเรียบร้อย ได้ไข่ด้วย แจ๋ว เราได้ขายฮะ ได้เงินมา1,000โอเคได้ Storm Off เรามานับด้วยไหมใน quest เราโอเคมันบอกว่า return to home กลับไปบ้านได้ อันนี้คืออะไรอะ ได้กุญแจแล้วใช่ไหม เฮ้ยกุญแจโอเค เราได้กุญแจแล้ว ไปเราสู้กับมันได้แล้ว เจ๋งเจ้าตืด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  ใช่ไหม ปึ๊บ เปิดตรงนี้ได้ใช่ไหมเปิดได้แล้วเย้ น่าจะได้สู้บอสตัวต่อไปใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเจ๋งแจ๋วเลยว่ะ เชี่ยเจ๋งแจ๋วฮะโอ้ย กูเล่นมาตั้ง16 ชั่วโมงกูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ <laughs> มัวแต่ฟาร์มอะมัวแต่ฟาร์ม เฮ้ยอะไรเนี่ย เรา จะเจอบอสใช่ไหม จะบอสใช่ไหม ซีฟไลเดส I need you โอเค โอ้ เฮ้ยอันนี้บอสสเต็ปนี่นะโอ้เจอเจละเจแมงป่องว่ะสเต็ง แพลนส์โอเค โอ้ อะ โอ้ได้สวนกับแกเหรอ เฮ้ยได้ซัดว่ะโอ้ ได้ซัดอันดับแรกโอ้เลือด7,000ไอสัตว์ อัพเลทเลย โอ้ ไป นอนก่อน เชื่อเจแม่งตีเข้าอันนี้วะ อันนี้ไปมา ต้องจัดการคนหนึ่งมันนอนหลับ นี่กินเลือด โอเคเพิ่มเลือด โอ้ ต้องจัดการเจ๊ก่อนนะ ต้องจัดการเจ๊ เหมาคู่ โอ้มันได้เกาะโอเคอย่างน้อยเราจัดการ อ๋อมันกันโอเค มันกัน โอเค จัดการเจ๊ก่อน โอ้สตันก่อน เชี่ยติดสตันเฉยเอาดิวะ มาดิวะ มาดิวะเจ๊มึงคิดว่ากูกลัว มึงคิดว่ากูกลัว โอ้สตันไม่สตันนะ อ่ะเลื่อนก่อนนะ มาดิวะ มาดิวะ โอ้ไม่ได้โอเค โอเคใช้อันตีไม่ได้ฮะ โอ้สตันเรียบร้อย มัน โอ้แฟตสตันสตันสองคนโอเค โอ้สตันใช่ไหมไม่สตันโอเค ไป ไถพี่โอเค เดี๋ยวมาดูซิ story How is something put the fuck โอ้มีร่างอีโวด้วยโอ้โห เชี่ยมีร่างอีโวได้ด้วยเจ๊ แหม โอ้กันได้ด้วย โอ้กันได้ด้วย ถ้ากันแบบนี้ฮะผมรู้ว่าผมต้องทำไง ไป โอเค ผม เพิ่มความเร็วนะ damage 300อันนี้400จัดการเจ๊ก่อน เจ๊ critical แต่ ทู เพิ่มเกาะ ไม่ นอนก่อนโอเค อันนี้ กินเลือด อันนี้ผมควรกินเลือดหน่อย จัดการตัวนี้ อันนี้ end turn end turn ไป ไป แล้วก็ตี โอ้ฟาดแรงฟาดแรง ฟาดแรงเหรอฟาดแรง ไป โอเคเรียบร้อยหนึ่ง เจ๊เหลือเจ๊คนเดียวนะเจ๊ เจ๊ เจ๊ เสียบได้อะไรไหม เชียระดับ4โอ้ว้าวได้ 2,000 เชี่ย เช ไงต่อ โอ้เรียบร้อยฮะ quest โอ้เรียบร้อยนะคุณหนุ่มเฮ้ยมันนับ quest ด้วยเหรอ อ๋อ side quest <laughs> พี่ครับแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่ มึงจะไปไหนพี่ อันนี้ Monster is pet อ๋อ quest สำเร็จแล้ว เนาะ เพราะมันก็ถูก quest แล้วเนี่ยอันนี้ side quest Return to sit อยู่ที่ชั้น8 Evie did you fresh from search camp อ๋อต้อง search ก่อนเหรอ โอเคเรามันบอกให้ผม search นะ เธอต้อง search camp นะ อะไรวะ โอเคได้อันนี้ search camp อะมันบอกว่าให้ผม search camp ทหารแค่นี้มึงเอาไม่อยู่หรอก <laughs> เชื่อผมเลย โอเคได้ของอะ ได้เครื่องมือปฏิชีวนะ นะพี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นศูนย์ ซ้อมนะเนี่ย โอเค Return to expert some move อันนี้เสร็จแล้ว ใช่ไหม เนี่ยสำรวจอะไรอีกนิดนึงนะ quest เสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ฮะเรียบร้อย Supply Unit Doctor โอเค ทีนี้เราก็สามารถกลับแคมป์ได้แล้ว ใช่จริงๆด้วย โอ้ว้าวเฮ้ย quest สำเร็จใช่ไหมเนี่ย เออ กูเพิ่งพูดไปตะกี้ แล้วทุกคนอัพเวลเย้เดี๋ยวผมอัพแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม save ก่อน Darkwood ผมยังไม่เจออะไรเลย น่าเพิ่งมาถึง quest เนี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากซับซ้อนนะครับ Do you return town? Yeah, return to town. Back to town. จับมาละ จับเข้าพระราชวัง จะไปสับสวนนะ โอเค เรียบร้อย How will จะเกิด what next happen next จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปไหม เพราะว่าน่าจะโดนได้สู้ต่อฮะ โอเค I'm not here in go well now is what you meant it me. Okay, I can do that. Move question real letter ถาม ผมว่ามันน่าจะหลุดว่ะ โอเคพอดีเลย quest เนี่ย you are have NPC nope you bet ต่อ quest ต่อไปเนาะ เดี๋ยวผมส่ง quest แป๊บหนึ่งฮะ ส่ง quest ให้พี่แกสองคนนี้แป๊บหนึ่ง ไหนวะ พี่แกสองคน อ๋อ นี่ไง You what you see return uncrit ผมไม่มีเงิน What something ไว้นะ Do you like that ก็ quest ถูกแล้วไง ไม่ใช่นี่หรอมันนะ Return to Digger Return home Digger home Digger นะ ก็สองตัวนี้ไม่ใช่เหรอ Victor you my เฮ้ยผมอยากอัพ แต่ก่อนจะจบคลิปฮะ ผมขออนุญาตฮะ อันนี้ก่อนเนาะ ไข่ฮะ ไข่สองอันเลย เซต60 นาที เซตสองอันเลยฮะ ผมจะได้ตัวอะไรเอ่ย มาดูกันดีกว่าฮะ โอ้ เฮ้ย นี่หรือเปล่า story ใหม่มาแล้ว จริงๆมันมาน่าจะมานานแล้ว แต่ผมอ่านอังกฤษไม่ออก เนี่ย story ใหม่ อ๋อ กูโดนบุกแล้วล่ะ ใช่ไหม หรือว่าผมอัปเกรดอันนี้ได้หรือยังวะ เป็นคืนที่สดใส ไหนมาดู quest สิ Expert the Dragon for New Club นี่ไง เปิด New Club ได้แล้ว นี่ไง อ๋อ เราต้องทำ quest ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง มันบอกว่าเปิดตอนนี้คุณสามารถอันนั้นได้แล้ว ใช่ไหม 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 นี่ไง เจ๊ เปิด New Club ได้แล้ว New Club แล้วผมจะต้องทำยังไงเอ่ย มันบอกว่า Expert the Dungeon เหรอ for a new cross อ๋อ คำถามคือนะ เจ๊ผมอยากได้อันใหม่ <laughs> เจ๊ผมอยากได้อันใหม่ no อุ้ย ไม่เปลี่ยนใหม่ด้วย อันนี้เปลี่ยนใหม่ด้วย โอเค ไหนมาดูซิ 45 นาที เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนอันนี้แล้วกันนะครับ ได้ตัวใหม่มาเลยแล้วกันเนาะ ไหนมาดูซิ โอ้ โอเค story ใหม่ฮะ เราน่าจะโดนบุกอะ โอ้ โดนปลาอุ๋งบุก คลิก continue ก็ เราโดนจับ อะไรวะ เกมนี้มันก็มี story ของมันอยู่นะครับ อ้าวโดนบุกคืนเลยไหม เราโดนจับ อะไรเกิดการกบฏกันเกิดขึ้นเหรอ เฮ้ย อุ้ย ได้เลยตัวโอ ได้อันเนี้ย ไปพลัง อุ้ย ของพี่แกนี่คืออะไรอ่ะ skill อ๋อ พี่แกอันนี้ อันนี้ คืออะไรวะ อ๋อต้องคลิกด้วยโอ้โห ต้องคลิกด้วย skill พี่แกนี่ดีว่ะ โอเค ฮิตโดน ฮิต โดน อันนี้คืออะไรเนี่ย จุด จุด โหเล่นยากนะพี่แกเนี่ย เอา <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> พี่แกมาชาละลายเฮชาลาทำไมมา what the fuck อะ I have everything I better take to about so wool talk about farm what did you โอ้ในที่สุดก็เจอแล้วโอ้มาแล้ว อืม ห้องแกโดนจับเลยนะ Sorry I really I think you about this so shit continue many then something can of it but อ๋อไอ้ Chris in Compen เฮ้ย Unity เหรอ เฮ้ยได้ Unity ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ไง ตัวละครใหม่ฮะ โอเคเขาอยู่ในตี้เรานะฮะ ต้องปลดล็อกด้วย อืม <laughs> ต้องคอม quest ฮะ แต่เดี๋ยวก่อน quest ผมมันอันนั้นไหมวะ ไข่มันอันนั้นยังวะ ไข่จ้า ใครจ้าพี่มาแล้วจ้า โตหรือยังวะ โอ้ยอีกโอ้โหนานเลยอะ โอเค น่าจะวันถัดไปไข่มาแน่โอเคไข่เดี๋ยวมาดูซิอะไรอะไร อ๋อ บางตัวผมก็ไม่รู้นะสิว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้าง อันนี้ ผมเอา ผสมไข่บ้างไว้ฮะ โอ้ย ของดีอยู่ น่าจะมีแค่นี้แหละฮะ อัปเดตมาผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับหากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องเนาะ โอเคเดี๋ยวไลฟ์ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ <laughs> หมดไม่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าอัปเดตหน้ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับวันนี้ฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับ